เจออีกแล้ว ไอ้เขียวนี่ โอ้ เจออีกแล้ว
ใครจะ ใครใครจะนัดเต็มอย่างนี้ฮะตัวเต็มกระดาษ เออเขายังนัดเต็มเลยนี่เบอร์ยังข้อง ยังข้องปลากับหนาดา
ทำไมอ่ะ
เขานัดเปิดได้เลยเปิดชุด
อ่า ไปกี่อันเราจะแล้วแต่เครื่องบินเซ่อัน โอ้ยบอทมีโคโน่ด้วยวะ
ก็แจ้กับเบอร์ตัวละครมัน
บอทมีโคโน่ด้วยว่ะโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งอ่ะ
บอกว่าเขาแจ้นะ
ทำไมไม่เหลือกลิงอ่ะ ลิงบาบูนอ่ะ
อืม
ทำไมไม่เหลือกลิง
มันจะเปล่าได้อันจัง
เมื่อกี้ป้าจองอ่ะ ไม่นะทำไมอ่ะ ลงเก็บเครื่องบินมาสิเยอะ มาดูโรงเก็บเครื่องบินนะ โอเคเราอยู่โรงเก็บเครื่องบิน
กินเล็ดก่อน
เราจะเจอกันเหอะ เธออยู่ไหน
อุ้ยมีตัวมีเมียไปก่อนให้วอก่อนได้ก็ไม่พอ
ฮะ มันมีไอ้ว่าเจ็ดลูก
เอาจริงเลยไป
ไม่ตัวปะมันยังไม่เห็นเลยน่ะ
เมื่อกี้มันขึ้นสีแดงอะตรงนี้ไม่รู้นัวมาอ๋ออ๋อ
โอ้นากา
นัวอยู่เคเคไม่ต้องไป
จะไปฟาร์มบ้านนี่
อ่า
เออถ้าแต่บูกันไป มันแจกไม่ได้นะปะถ้าแจกได้ ไอ้กิจกรรมนั้น เขาแจก เดเราเต็มแล้วแล้วก็มันให้เผื่อนได้กิจกรรมได้อะ
เออ
โอ้ย เราอยู่ลองเก็บเครื่องบินมาได้นะ มีชื่อก็บุญแล้ว ให้มีชื่อก่อนเถอะ นี่แม่ ไอ้วอเจ็ดลูก ฟูไอ้วอไอ้วอฟูแล้วแต่ไอ้อื่นยังไม่ฟู ตะขบก็ไม่มี
ไปซื้อก่อนเลย รอซื้อไม่ได้ สักครบกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ บัตรเขียวอีกแล้วอ่ะ บัตรเขียวเยอะจัง
ไปซื้อลงไปซื้อบินมันโลเกิน
ไม่เอ็มพี่ก็
ไปลงเอานาฬิกาเอ้ยไปไปซื้อสโคปแล้วก็ไปเอานาฬิกาวะ
ถ้าวันนั้นยืนพี่ดีไหม
ไม่รู้ สอง
ไม่เอาให้เอายืนพี่ มินจะนาบอปืนไล่ไปเลยด้วย มินจะปออะไร มินจะปอยืนพี่ เย้
เด็กๆก็ชื่อพี่โอเคอะ พอหลังๆมันสู้
ลังๆมินเล่นปืนไล่
ไม่ต้องส่งอ่ะหลังๆเปลี่ยนก็เจ็ดก็แปดก็เก้า
ต้องลาเขาว่าลาลังๆเดี๋ยว
อืม
เราเขา แบบ
มันมีตัวอัพเกาะในนั้นตอนนี้ไป
นี่ไง กับ
อืม
ยายายา ลงจะตายเลยละปะ แล้วกี่คนเล่นส่งได้
ไม่รู้
ฮอกห้าเป็นไงนะ
อืมนั่นน่ะ น้อยที่มี
คลิปก็ไม่เต็ม
วี ดี เอส เฮ้ยแฟร์
ไม่มีระบบคลิปก็ไม่มี คลิปไม่เต็ม มันไม่ลงมา
เอ๊ะ
ออมเลยวะ
โอ้ไม่ได้วงอ่ะ แดงเกินอ่ะ
มีหินบางเนี่ย อ่า
นู่น นั่นนะ แค่เปิดเองโทนโทน
ไม่กลับมาแล้ว ทำไมรับมาแล้ว ไม่เอาละ
ยังดีอ่ะมันตั้งให้พอตกมันด้วย
ฮึมมันเก่งอ่ะ โอ้ทำแทบตาย เล่นเอาห้าชั่วโมงได้หรือเปล่า
อืม
เล่นมินเอาห้าชั่วโมงอ่ะ
ห้าชั่วโมงคือ
มันเล่นมินอ่ะ เข้าใจไหมปะ
อืม
มันเล่นมินเอาห้าชั่วโมงเลย เดี๋ยวห้าชั่วโมง มันจิ๊บมันมันตายยังวะ มันตายหรือยัง นู่นไงมันอยู่บ้านนู้นน่ะ
ได้กี่ตัวได้สี่ตัวเลยมัน
แล้วซ้ำอ่ะ
อืม
นี่ไงไปเกม
อืมสวย
เออครับครับขอบคุณครับ ที่ผมไม่ได้ออกคลิปเพราะผมติดโควิด อืมไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ไม่ได้คิวเลย
ช่างมันให้คนหลดไปก่อน ศูนย์เฉย
ตัวลูกชาย
ฮึไม่ต้องห่วงแม่งอยู่บนหลังคา
อืม
ขึ้นเป็นแม่มันนะ มันขึ้นอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
มันระวังมันยิงนะไป นะ มันอยู่กับลังมันอ่ะ ขึ้นไปทำไม
ฮะ
ขึ้นไปทำไมบนร่างกายมันยกเก่งใช่ไหม